โรงเรียนบ้านวนาหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดการศึกษา สาม ระดับ คือ ก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน โดยมีนายอนุรุตสายบุญผาง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และว่าที่ร้อยตรีหญิง ศศิฉายไพทอง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านวนาหลวง มีการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย หนึ่ง งานบริหารวิชาการ สอง งานบริหารบุคคล สาม งานบริหารงบประมาณ และ สี่ งานบริหารทั่วไป อัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นคนดี มีน้ำใจ ใฝ่การทำงาน สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านวนาหลวง เป็นโรงเรียนเพื่อเด็ก ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จุดเน้นของโรงเรียน นักเรียนมีทักษะสามพิสัยรู้ รู้สิทธิ รู้รากเหง้า รู้เท่าทัน โดยโรงเรียนบ้านวนาหลวง ได้จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนบ้านวนาหลวง ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ทั้งภูเขา ต้นไม้ ในโรงเรียนมีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม และเป็นระเบียบ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมต่อผู้เรียน มีแหล่งเรียนรู้เพื่อปลูกฝังคุณธรรมของผู้เรียน และสร้างให้นักเรียนมีความรู้เป็นคนดี เพื่อพัฒนาประเทศชาติ